ความจริงที่ สี่สิบเก้า เกลือช่วยลดการเกิดแบคทีเรียได้จริง เดี๋ยวทดสอบให้ดู นี่คือเซรั่มยี่ห้อทั่วไป เอามาทาที่ชุดทดสอบแบคทีเรีย นี่ซองชมพูเซรั่มเกลือหิมะ เอามาทาที่ชุดทดสอบแบคทีเรีย ส่วนนี่ซองดำเซรั่มเกลือภูเขาไฟ ทาไปที่ชุดทดสอบเหมือนกัน นำชุดทดสอบแบคทีเรียมาสัมผัสกับผิว ผิวหนังของเรามีแบคทีเรียต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสิว ทดสอบใช้เซรั่มต่างกันโดยเพาะเชื้อทิ้งไว้ สี่สิบแปด ชั่วโมง แล้วสังเกตที่หลอดทดลอง ถ้ามีจุดสีแดงขึ้นคือมีเชื้อแบคทีเรีย ครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วมาดูผลกัน เซรั่มเกลือภูเขาไฟมีจุดสีแดงขึ้นแต่น้อย เซรั่มเกลือหิมะมีจุดสีแดงขึ้นแต่น้อย เซรั่มทั่วไปมีจุดสีแดงขึ้นมากที่สุด เซรั่มเกลือช่วยลดการเกิดแบคทีเรียได้จริง ลดการเกิดแบคทีเรียเท่ากับลดการเกิดสิว